นี่ครับ ตัวนี้เป็น 7740 นะครับ 7740 เนี่ย ลูกสูบจะเป็นลูกสูบเทอร์โบนะครับ แต่เป็น 4 สูบนะครับ พอเป็น 4 สูบนะครับ ก็จะเป็น 100 แรงม้านะครับ แต่ถ้าเป็น 6 สูบเทอร์โบก็เป็น 100 แรงม้านะครับ 125 แรงม้านะครับ แต่ถ้าเป็น 7740 เป็น 4 สูบเทอร์โบก็อยู่ที่ 100 แรงม้านะครับ ลูกสูบนะครับ ลูกสูบจะเท่ากับพวก 8340 นะครับ 8340 แค่เพิ่มจำนวนลูกสูบเป็น 6 สูบนะครับ แล้วก็ใช้ลูกสูบแหวนสูบเท่ากันนะครับ ก็บริษัทที่ผลิตก็ไม่ต้องผลิตอะไหล่ที่มันมากนะครับ part number อะไหล่ก็น้อยนะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการที่ขายอะไหล่ก็สต็อกอะไหล่น้อยนะครับ รุ่นมันเฉพาะเพราะฟอร์ดใช้อะไหล่ร่วมกันได้หมดนะครับ ช่วงเกียร์ช่วงท้ายอะไรนี้ชนกันได้หมดเลยนะครับฟอร์ดก็เลยเป็นที่นิยมของคนไทยนะครับ ยาวนานกว่า 40 ปีนะครับ เพราะเรื่องอะไหล่มันจับชนกันได้หมดนะครับ เหมือนเช่นคันแบบที่รื้ออยู่ข้างหลังนะครับอะไหล่ก็ชนกันได้หมดนะครับบางทีเราก็ รื้อรถไว้เป็นอะไหล่บ้างนะครับเพราะอะไหล่มันเทียบเคียงใช้กันได้หมดนะครับ การซ่อมบำรุงที่ง่ายนะครับ อะไหล่มีทั้งอะไหล่ถอดอะไหล่เทียบอะไหล่แท้นะครับฟอร์ดจะดีตรงนี้นะครับ ครับ7740เป็น4สูบเทอร์โบนะครับ ตู้แอร์ก็เหมือนกันนะครับ นี่ผมลองไปดูถ้าเป็น 8340 8340 ก็ตู้ก็เหมือน 7740 นะครับ แค่เพิ่มจำนวนลูกสูบเข้ามานะครับ นี่นะครับ แค่เพิ่มจำนวนลูกสูบเข้ามานะครับ จำนวน4สูบเป็น6สูบนะครับ ลูกสูบเท่ากันเพิ่มจำนวนลูกสูบนะครับ คราวนี้รถเครื่องเกียร์ท้ายมันก็ชนกันได้หมดนะครับ ตู้แอร์เหมือนกันนะครับ เฟอร์นิเจอร์อะไรเหมือนกันท้ายเหมือนกันนะครับ คราวนี้มันก็ง่ายนะครับ การซ่อมบำรุงการสต็อกอะไหล่นะครับ นี่ครับ8340ก็เป็น6สูบเทอร์โบนะครับ เพิ่มจำนวนลูกสูบไปลูกสูบเท่ากันแหวนสูบเท่ากันนะครับ ตัวนี้นะครับ8340 6สูบเทอร์โบ125แรงม้า7740จะเป็น4สูบเทอร์โบ100แรงม้านะครับ ลูกสูบใช้เท่ากันนะครับแหวนสูบใช้เท่ากันนะครับใช้เบอร์เดียวกันนะครับ เวลาซื้ออะไหล่ก็ลูกสูบ7740แหวนสูบ7740ก็เอามาใส่8340ได้เลยนะครับ มาเป็นชุดเดียวกันนะครับ อะไหล่เฟอร์นิเจอร์ภายในเก๋งอะไรก็เหมือนกันหมดนะครับ กองน้ำมันเครื่องก็เท่ากันกองไฮดรอลิกก็เหมือนกันนะครับ เวลา service ก็ง่ายนะครับสำหรับการ service นะครับ นะครับ 8340 เป็น 6 สูบนะครับ 7740 จะเป็น 4 สูบนะครับ ใช่อย่างคันนี้จะเป็น 7840 นะครับ 7840 7840 ก็เป็น 6 สูบนะครับ แต่ลูกสูบจะใช้ลูกสูบของ 5640 นะครับเพราะว่าเป็นข้อเหวี่ยง 4.2 4.4 นะครับข้อเหวี่ยงเป็น 4.4 ก็ใช้ลูกสูบของ 5640 นะครับ ตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้เซ็ตเทอร์โบนะครับ